ไปเที่ยวบ้างดีกว่า ใครเป็นนักชิมพลาดงานนี้ไม่ได้เลยค่ะ วัตถุดิบต่างๆ จะถูกส่งตรงมาจากยอดดอยนะคะ มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับศูนย์การค้าสยามพารากอนและกูเม่มาร์เก็ตจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ Royal Project Gastronomy Festival 2023 at สยามพารากอนภายใต้คอนเซปต์ของเขานะคะ คือ The Wondrous Taste of Superfood คัดสรรวัตถุดิบระดับ super master จากยอดดอยมาจำหน่ายท่ามกลางบรรยากาศคาเฟ่สวนดอกไม้สุดชิคใจกลางสยามค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 19 กุมภาพันธ์นะคะณพาร์คพารากอนชั้น M และกูเม่มาร์เก็ตชั้น G ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 22 กุมภาพันธ์ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัดมาร่วมจัดงานด้วยค่ะ ในงานคัดสรรวัตถุดิบทั้งคุณภาพมีผักผลไม้ธัญพืชนะคะ ที่จัดเป็น superfood เอาใจคนรักสุขภาพ มีข้าวกล้องดอย ถั่วอสุกิควินัว น้ำมันงาดำสกัดเย็น น้ำมันลินินสกัดเย็น ขาดไม่ได้เลยสำหรับคอชากาแฟค่ะ เพราะว่าโครงการหลวงเนี่ยนำชาหลากหลายชนิด มีชาเขียวชาแดงชาอูหลงชาอัสสัมชาสมุนไพรเห็ดหลินจือ รวมถึงเมล็ดกาแฟคุณภาพก็คือจะมีเมล็ดกาแฟคั่ว กาแฟแคปซูล กาแฟดริป แล้วก็ยังนำพืชผักผลไม้ไฮไลท์เลยนะคะ อย่าง Cape gooseberry เสาวรสพันธุ์พิเศษแบล็คเบอร์รี่สมุนไพรรูปแบบต่างๆ ที่ส่งตรงจากยอดดอย แล้วไฮไลท์พิเศษสำหรับเดือนแห่งความรักค่ะ นอกจากจะเนรมิตพื้นที่ภายในงานให้เหมือนคาเฟ่ดอกไม้ ใจกลางสยามแล้วเนี่ยมีดอกไม้มีไม้ดอกไม้ประดับก็คืออย่างกุหลาบวาเลนไทน์สีแดงสีชมพู สีโอรสเหลืองขาวเบญจมาศซิมบิเดียมนะคะ แล้วก็มอบความพิเศษให้กับลูกค้าที่ซื้อดอกไม้ในงาน มูลค่า 300 บาทขึ้นไป มีวันสยามซูเปอร์แอปก็สามารถร่วมกิจกรรมจัดช่อดอกไม้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ 50 สิทธิ์ต่อวัน แล้วก็ช็อปสินค้าโครงการหลวง 1,000 บาทขึ้นไป ตั้งแต่ 11-12 กุมภาพันธ์ และก็ 18-19 กุมภาพันธ์ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปจัดดอกไม้ แล้วก็นำกลับบ้านไปฟรี ๆ ได้เลยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิชัยพัฒนา มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงร้านดอยคำรวมถึงผลิตภัณฑ์งานฝีมือจากชุมชนทั่วประเทศ ยังมีเมนูพิเศษจากกูเม่มาร์เก็ตอย่างเช่น ฟักทองญี่ปุ่นย่าง เสิร์ฟกับรากูแล้วก็พริกสามสีนะคะข้าวกล้องดอยผสมควินัว เสิร์ฟกับปลากระพงย่างซอสครีมเห็ดที่เคาน์เตอร์ You Hunt We Cook นั่นเอง แล้วก็ซุปแครอทมะเขือเทศและควินัว โดยจำหน่ายณกูเม่มาร์เก็ตชั้น G ค่ะ สยามพารากอนนะคะ ยกขบวนร้านอาหารชั้นนำร่วม 20 ร้านมาร่วมรังสรรค์เมนูพิเศษ ทั้งอาหารคาวหวานเครื่องดื่มรวมกว่า 60 เมนู เขาจะใช้วัตถุดิบจากโครงการหลวง เปิดบริการให้มาลิ้มลองในร้านได้เลยค่ะ วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือน 28 กุมภาพันธ์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทร 026108000 หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook สยามพารากอนค่ะ
อ่ะน่ากินทีเดียวนะครับ แต่ละเมนูเดี๋ยวพักกัน